ทีม Hola, สินอยาในสัญญาตอนนี้โหมด สอง วี แปด ได้อัพเข้ามาแล้ว กลายเป็นว่ามีอยู่ว่า <coughs> เออโอ้กูตายมันสิจีไม่น่าเป็นไรมั้ง Cyber Ward อีกอะไปไหนก็มีแต่ Cyber Ward เรามาเรียนสาย engineer ดีกว่า
Engineer.
นี่นั่นคือคลาสคมา ที่ที่เก่งๆจะจะไม่เคยคว้าเป้าหมายสูงสุดพวกเขาจะไม่ระแรงจากเป้าหมายสายตา ที่เราว่าเราดี talking about ที่มันคืออรสอสรอบมาเดมาคือ talking about มา ไปช่วยเพื่อนดีกว่าเล่นสายปั่นจินแต่กูต้องไปช่วยเพื่อน what the fuck จะไม่ได้ปั่นกุยเลยเลยไม่ไงไอ้เหี้ยกูไม่ใช่คนช่วยนะเว้ยไซเบอร์ไปช่วยไปเออเดี๋ยวโอเค มานี่บอย รังาน ปอม ไปช่วยอ่า มานี่ กูไม่ใช่หมอแต่ว่ากูจะรักษา what the fuck กูทำอย่างนี้ไปทำไมเฮ้ยเจ็บคอ ขอร้องเถอะซ่อมเพื่อน Just fucking fix again amigos ได้รับแบบเงิน แอล what the fuck จุก จุกกูได้สายปั่นนี่ปล่อยกูปั่นเนอะ
What's up, baby?
โอ้พ่อ รองปั่นเครื่อง ดูดกูต้องการปั่นเครื่อง ไอ้นั่นจะตายห่าแล้วจะไม่เคยไปช่วยจริงเลย ใครก็ได้ช่วยกูมัน
Did you miss me?
เอ้า fuck เบรกดผิด ก็มาดิก็มา สอนมึง เดี๋ยวมันอยู่กับสองตัวกูไปดิเหี้ยกูจะอยู่กับกูเลย เอลเอล ดูด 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 Jesus Christ เอลบี เออนั่นแหละ ขอร้องอย่ามาทางนี้กูซ่อมเพื่อนอยู่ไม่มาหรอกเพื่อนไม่ต้องห่วง เงา เอา เอา เนี่ยโอเคกูล้มสักทีโอเครีบซ่อมเครื่องสุดท้ายดีกว่าเกมจะจบใหม่ๆ งั้นเพื่อนในตายมากกว่านี้แน่ ตีเออนั่นแหละ อ๋อ อ้าวเพื่อนขอโทษว่ะ I'm begging เอ้าเหี้ยมาจากไหน รีบทำเครื่องสุดท้าย โอเคกูตายตายของจริงแน่หรอก โอ้ great heaven แต่มันเห็นกูอะดิ ฟักกูตายแน่ โอเค เพื่อนออกไปเร็วเข้า กูมาดูเวลา กูดูเวลา ออก ออก เร็วพาเซเบอร์ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป ออกไป กูแตก โอ้ great heaven อะไรซ้ายตะไปง ซ้ายจูก โอ้ fuck โอ้พระสงฆ์องค์พระเจ้าได้โปรด เงา นั่นไม่ได้เป็นการจูกพี่น้อง What the fuck เอาไม้ดิ What the fuck What the hell brother What the hell brother What the hell should have fucking happened brother ไอ้เฮียกูจะ slow walk ทำคุยอะไรกูจะจะ fast walk อ่าการบล็อก What the fuck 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 Oh shit The fuck เพื่อนจะวิ่งเบียดทำไม ลบ โอเค Damn, what the fuck? The gen is on Matt. Yes. โอเคได้กูกูกูอยู่ที่ไหนเอาไซเบอร์มาดิแต่นะกูโดนแขวนที่เดียวน่าใช่ไซเบอร์รีบเปิดประตูกันก่อนช่วยกูงานเปิดประตูให้ไซเบอร์ไป Shit. ไม่อยู่ตรงนี้เลยครับทุกคนเปิดประตูเพื่อนเปิดประตูเออนั่นแหละเปิดเสร็จก็ดึงกูซะกูขอร้องกูจะตายไอ้กูออกไอ้กูออกเอออ่ะควายควายไม่เล่นไม่เล่นแมนดูดไม่เล่นไม่เล่นแมน คลาสต่อไปก็ดิว Yeah baby คลาสนิวไอ้น้องสวยงามอย่างหาที่ติไม่ได้ Come here boy, there's me figure. เอาเมกโทมัสเมกโทมัสทำงานเมกโทมัสปั่นแตกคุณถามจริงเมกปั่นแตกทำไมโอ้ยลอลอ้าวขอโทษเพื่อนสวัสดีเบกทำอะไรอ่ะ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวนั่นเจ็บหน้าดูเพื่อน That hurt. อืมเต็มหน้าครับมานี่ให้กูอยู่รนไปละไอ้เหี้ยเอ้ย ดับเบิลยูไอ้ไม่ตลกว่ะวีดิเอาไหมไปไรศาสตร์ เงียบ <laughs> กูไปอะไรอ่ะ รีเบคก้าออกไป รีเบคก้าอย่า teabag ออกไป รีเบคก้าออกไปไม่ต้อง teabag เออนั่นแหละ มาหนวด ตำรวจมีอยู่คนหนึ่งที่เหมาะ โอ้ยเจ็บคอที่หมายทั้งสี ได้เวลา เครดเดนสัน ไม่ได้เล่นเธอมานานมากเลยนะอีเด็ก พูดมันเสียของพระแม่ระระไมเออ Dude, come on, boy. Nope. Sure. Solo. Oh, fuck. อ๋อ โอเค เงี้ยว เงี้ยว โอเคสมควรนี่ เอาไปนี่ อารันดีกว่า อารัน wake wake up รีบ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  ไม่ได้แดงหรอกไอ้สัตว์ โอ้ shit what the fuck what the fuck ไม่ใส่ เออ สัตว์มันไส้ เออจะปลอดภัย อะไรในมือฉัน แต่ว่าจะปลอดภัยตลอด โทษเพื่อนกูไม่ตั้งใจโอ้พ่อ ไอ้สัตว์เอ้ยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคาม่ามีจริง
Engineer? Yeah, I'm engineering my fucking limit!